เศษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหามรรคาเทียบเทียมฟ้าเล่มเก้าแรงเอเพื่อช่วงชิงยังยันอมตะใช้ต่อชีวิตกัวตงจิงจิ๋วจึงต้องเดินทางไปยังสำนักศูนย์กลางเพื่อร่วมการประลองกำหนดวิถีในวิสัยมายา เล่มนี้เป็นรูปแบบการประลองในโลกจำลองที่จะบอกว่ามีความสนุกน่าสนใจและตื่นเต้นก็ว่าได้แต่ก็เหมือนเป็นการยืดเรื่องนิดๆตามสไตล์ผู้เขียนที่ไม่รู้จะแอบแฝงปริศนาอะไรไว้ตบหัวคนอ่านอีกหรือเปล่า สำหรับการใช้โลกจำลองเหมือนเป็นจุดเด่นของคนเขียนมาตั้งแต่สยบฟ้าและท้าลิขิตแล้ว ในเรื่องนี้ก็เพิ่มให้มีความแตกต่างออกไปอีกจากแค่การเข้าไปใช้ชีวิตหรือเข้าไปประลองตรงๆแต่เป็นการรวมทั้งสอง อย่างไว้ในเรื่องนี้สมกับเป็นนักเขียนที่ต้องยอมรับเป็นมือหนึ่งของยุคนี้อย่างแท้จริงในความรู้สึกผมนะถึงเรื่องนี้จะไม่ชอบตรงที่ตัวเอกตัดขาดความรู้สึกรักชอบชายหญิงออกไป เพราะเดาว่าเป็นชายแก่กลับมาเกิดใหม่ถ้ารักบรรดาเด็กรุ่นหลานคงเข้าข่ายโลลิทำให้เรื่องนี้ขาดสีสันของความรักไปไม่รู้มึงจะมีหักมุมอีกไหมสำหรับสำนวนคนที่อ่านมาถึงตอนนี้ได้น่าจะชินแล้ว แต่คนที่อ่านไม่ไหวก็มีให้อ่านจากอีกเจ้าในชื่อ มรรคาสู่สวรรค์เป็นอีบุ๊กนะครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ การประลองกำหนดวิถีในรอบ สามพัน ปีของสำนักศูนย์กลางได้ถูกจัดขึ้นโดยมียันอมตะจำลองเป็นรางวัลจิงจิวพระเอกที่จำเป็นต้องใช้ยันอมตะช่วยชีวิตกัวตง ศิษย์อารามจันวารีที่ชนะการประลองพิณในงานชุมนุมดอกเหมยเหลียนซันเยี่ยจึงนำกัวตงไปพักยังอารามจันวารีแล้วมุ่งหน้าไปสำนักศูนย์กลาง ด้านสำนักขาวเขียวมีการประลองเพื่อคัดเลือกศิษย์ระดับท่องไพรสนไปร่วมการประลองกำหนดวิถีที่สำนักส่วนกลางเจ้าล่าเยี่ยผู้ครองยอดเขาสุดปลายเทพที่ได้เข้าร่วมประลองกับพ่ายแพ้ให้กับจั่วหยูซุย ศิษย์คนสุดท้ายของเจ้าสำนักเขาเขียวที่ออกจากการกักตัวฝึกวิชา ยี่สิบ ปีจึงทำให้จั่วหยูซุยกลายเป็นตัวแทนของสำนักเขาเขียวมีตัวแทนได้หนึ่งคนดอกจันสาเหตุที่เจ้าล่าเยี่ยพ่ายแพ้เพราะไม่ใช้พลังของกระบี่ไม่คำนึง เพราะถ้าใช้จะสามารถต่อสู้กับยอดฝีมือระดับทลายภพได้ขั้นที่เหนือกว่าเมื่อจิงจิ๋วได้มาถึงสำนักศูนย์กลางเขาได้ขอสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนของสำนักเขาเขียวจากจั่วหยูซุยแต่ด้วยที่จิงจิ๋วยังสะพายกระบี่ ไม่สามารถเก็บกระบี่เข้าร่างจึงทำให้คนทั่วไปคิดว่าเขายังไม่สำเร็จขั้นท่องไพรสนเหล่าผู้ครองยอดเขาที่ไม่เห็นด้วยต่างไม่ยินยอมในขณะที่จิงจิ่วกับจะท้าประลองกับจั่วอยู่ซุยเพื่อให้ได้สิทธิ์แทน แต่จั่วอยู่ซุยกับนิ่งเงียบเมื่อไม่สามารถได้สิทธิ์ของสำนักเขาเขียวจิงจิ่วจึงไปขอสิทธิ์ของอารามจันวารีแทนซึ่งอารามจันวารีก็ตกลงให้จิงจิ่วเป็นตัวแทนท่ามกลางความสงสัยของทุกคนไปจ่า บุตรีเจ้าสำนักส่วนกลางได้มาพบจิงจิ่วเพื่อบอกถึงการประลองกำหนดวิถีในครั้งนี้คือวิสัยมายาหรือการเข้าไปในโลกจำลองเป็นบุคคลอื่นจิงจิ่วที่ทราบจึงไปหาเซ่อเซ่อบุตรสาวเจ้าสำนักกังสดาล เพื่อขอระฆังของอีกฝ่ายมาช่วยในการประลองวิสัยมายาพอได้รับระฆังกลับได้พบยังจั่วอยู่ซุยที่มาหาเขาเพื่อขอพิสูจน์ฝีมือจิงจิ่วกับจั่วอยู่ซุยจึงประลองกันโดยมีไปเจ้าเซ่อเซ่อถงเอียนมือหมากอันดับหนึ่ง ศิษย์สำนักส่วนกลางกับเหอจันที่สองของแผ่นดินที่ในยามนี้เสียใจจากการตายของเผยไปฟาเจ้าสำนักไร้กรุณาและการทรยศของซูจือเยี่ยนายน้อยสำนักเหมันจึงมาบวชเป็นหลวงจีนกลายเป็นตัวแทนวัดเกิดผล จึงมาชมดูการประลองนี้ซึ่งจิงจิ่วก็ใช้เพลงกระบี่เซียนเร้นลับสามารถเอาชนะจั่วอยู่ซุยได้พอเหล่ายอดฝีมือที่ทราบถึงการประลองมาถึงได้เห็นผลการประลองก็ทราบว่าจิงจิ่วสำเร็จขั้นท่องไพรสนแล้ว ในการประลองวิถีมายามีเพียงสำนักศูนย์กลางที่ส่งคนร่วมประลองได้เจ็ดคนคือไปเจ้าทงเอียนซั่งว่านซูทำงานรับใช้องค์ชายรัชทายาทของเทพธานีแต่คนที่เก่งกาจที่สุดกับเป็นไปเชี่ยนจินอีกสามคนไม่สำคัญ ก่อนที่ทุกคนจะผ่านการคัดเลือกจากชินเอ๋อจิตวิญญาณของคันฉ่องฟ้าสีครามเข้าไปในคันฉ่องฟ้าสีครามเพื่อเข้าสู่การประลองในวิสัยมายาจิ่งจิ่วไปเกิดเป็นองค์ชายแคว้นฉู่ที่มีหน้าตางดงาม แต่เขาที่ขี้เกียจจึงทำให้ใครๆคิดว่าปัญญาอ่อนก่อนจะได้พบกับไปเจ้าที่มาเกิดเป็นองค์หญิงแคว้นฉินที่มาเยี่ยมแต่พอเดินทางกลับไปเจ้าและบิดาที่เป็นอ๋องฉินกลับโดนลอบสังหารโดยน้องชายจนท่านอ๋องตาย ไปเจ้าหายสับสูญไปต่อมาเมื่อชูอ๋องตายจิงจิ่วจึงขึ้นเป็นชูอ๋องเขามอบอำนาจทั้งหมดให้กับราชบัณฑิตจางดูแลราชบัณฑิตจางเป็นคนเดียวที่ทราบถึงความร้ายกาจของจิงจิ่วว่ากำลังฝึกวิชาและไม่ได้ปัญญาอ่อน จึงดูแลแคว้นฉู่อย่างดีถึงแม้บุตรชายจะร่วมมือกับลูกน้องก่อกบฏนำทหารบุกเข้าไปในวังแต่กลับมีหลิวสือซุยคนรับใช้พระเอกที่ใช้ฐานะศิษย์สำนักไร้กรุณาเข้าร่วมการประลองมาเป็นองครักษ์ทำการสังหารทุกคน ทำให้ราชบัณฑิตจางต้องสั่งขับไล่บุตรชายตนไปเฝ้าสุสานเพื่อรักษาชีวิตและตั้งใจทำงานรับใช้ต่อไป ทงเอียนไปเกิดเป็นบุตรชายขาพิการของท่านโหคนหนึ่งของแคว้นฉู่ที่มีความสามารถเขาสามารถรวบรวมศิษย์ของสำนักศูนย์กลางเพื่อช่วยเหลือไปเจ้าให้เป็นผู้ชนะ ร่วมมือกับไปเชี่ยนจินที่เป็นบุตรเจ้าเมืองแคว้นฉินช่วยเหลือหาตัวไปเจ้าจนพบแล้วไปเชี่ยนจินจึงยกทัพบุกเมืองหลวงของแคว้นฉินตั้งตัวเป็นฉินอ๋องสำเร็จ ด้านเหอจั่นกับเผชิญเคราะห์กรรมจนต้องกลายเป็นขานทีของแคว้นเจ้าเขาจึงค่อยๆโหดเหี้ยมขึ้นเรื่อยๆช่วยองค์ชายรัชทายาทสังหารบิดากลายเป็นเจ้าอ๋องคนใหม่ ก่อนที่จะช่วยปกครองจนกระทั่งเจ้าอ๋องสิ้นชีวิตก็แต่ตั้งหลานของอีกฝ่ายที่รับเป็นบุตรบุญธรรมขึ้นเป็นเจ้าอ๋องวัยเยาว์อยู่ภายใต้การดูแลของตน ส่วนจั่วอยู่ซุยที่เข้ามาในโลกนี้กลายเป็นนักฆ่าที่ไล่ฆ่ายังผู้ร่วมประลองมากมายถึง เจ็ดถึงแปด คนแม้กระทั่งซั่งว่านซูกับเชเวียเหนียงศิษย์สตรีที่ชนะการประลองหมากในงานชุมนุมดอกเหมย เพราะจิงจิ๋วกับทงเอียนถอนตัวซึ่งซั่งว่านซูกับเชเวียเหนียงได้ตื่นขึ้นมาในโลกความเป็นจริงตอนที่จิงจิ๋วเรียกทงเอียนเข้าวังหลวงพอดีก่อนที่ทั้งสองจะประลองหมากกันอีกครั้งทงเอียนที่เข้าวังหลวงได้พาม่อกงผู้ที่เก่งกาจที่สุดในโลกใบนี้มาด้วยหมายจะสังหารจิงจิ๋วแต่ระหว่างที่ทั้งสองเดินหมาก ม่อกงกับสังเกตได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกล่าจึงทราบว่าโลกใบนี้เป็นโลกจำลองเขาที่ลังเลว่าจะทลายภพหรือไม่สุดท้ายกับเลือกที่จะอยู่ต่อช่วยเหลือทงเอียนและชาวประชาก่อนพบว่า จิงจิ๋วไม่ได้ปัญญาอ่อนและสามารถเอาชนะหมากทงเอียนได้แต่ทงเอียนที่ทราบความคิดของจิงจิ๋วจึงคิดถอนตัวจิงจิ๋วจึงต้องสังหารทงเอียนให้ได้จั่วอยู่ซุยที่รอคอยอยู่จึงออกมาขัดขวางทงเอียนพอดี หลังจากต่อสู้แม้สามารถสังหารทงเอียนกับม่อกงได้เพราะจิงจิ๋วใช้เพลงกระบี่เซียนเร้นลับตลอดจนการช่วยบดบังสายตาทุกคนจากชิวเอ๋อแต่ก็ทำให้หลิวสือซุยบาดเจ็บ จิงจิ๋วจึงให้หลิวสือซุยฆ่าตัวตายออกไปจากโลกจำลองก่อนเหลือแต่เขากับจั่วอยู่ซุยที่ในยามนี้ที่แขนซ้ายพิการอยู่ต่อไปทงเอียนที่ออกไปจึงไปพบไปจินหยินอาจารย์ตนและมารดาไปเจ้า บอกถึงความคิดของจิงจิ๋วที่คิดทะลวงอีกขั้นหนึ่งในโลกจำลอง ซึ่งไปจินหยินกับไม่สนใจเพราะเป็นไปไม่ได้ต่อมาราชบัณฑิตจางเสียชีวิตด้วยความชรา ราชบัณฑิตหลินที่ต้องการคุมอำนาจแคว้นฉู่จึงใส่ร้ายตระกูลราชบัณฑิตจาง ทั้งจับตัวคุณชายจาง บุตรชายราชบัณฑิตจาง ที่เฝ้าสุสานกลับมาขังและถึงขนาดให้คนเอาชุดมังกรไปไว้ที่บ้านหมายจะใส่ร้าย แต่จิงจิ๋วกลับไปปรากฏกายที่บ้านราชบัณฑิตจาง พร้อมทั้งสังหารขุนนางที่นำขบวน ก่อนเรียกราชบัณฑิตหลินและขุนนางที่ทรยศจากรายชื่อที่ได้จากคุณชายจาง เข้าเฝ้าและสังหารทุกคนจนหมดสิ้นด้วยตนเองคนเดียวท่ามกลางความตกตะลึงของคุณชายจาง